ครับ ก็คือตรงนี้ครับ ถ้าเราหยุดทำนะหรือว่าเสียชีวิต ธุรกิจตรงนี้ยัง มีรายได้อย่างต่อเนื่องนะเราลงเลยไปสมัครไว้เป็นชื่อใครคนนั้นก็มารับ ครับแล้วก็ท่านมาศึกษาต่อยอดเพิ่มเติมนะครับนะจะได้เกิดความมั่นใจกับธุรกิจนี้ ผมทำมามากกว่า 10 ปีแล้วครับ ไม่ว่าท่านจะเลือกแบบไหนนะครับ ผมคิดว่าถ้าหนึ่งรหัสนะ คุณลงทุนครับ 2,568 บาทนะครับนะตั้งรายได้ 6,000 บาทต่อวัน 180,000 ต่อเดือนครับถ้า VIP คุณสร้างรายได้ 24,000 ต่อวัน 702,000 ต่อเดือน ผมคิดว่าคุณต้องเลือกแบบ VIP อย่างแน่นอนครับ ถ้ามีโอกาสนะครับนะเรามาพบกันมาพูดคุยกันครับ แล้วในส่วนของแผนตลาดของ Purina Network ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีอะไรทักทายเข้ามานะใต้เพจหรือใต้ ข้อความใน YouTube หรือเพจที่ท่านเห็นนะสามารถสอบถามได้ พอลีน่าเน็ตเวิร์กโอกาสดีๆที่ทำได้เลย ใครรู้จักเราคนนั้น สวัสดีครับ ผมสำเริง ครับนะขอบคุณนะครับนะขอบคุณท่านเคดีการมณีทารัตนะนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านเคดีคุณรัตน์สรวิโรจน์นะครับนะแล้วก็ผมเชื่อครับว่าหลาย ๆ ท่านฟังแผนการตลาดเนาะทั้งสินค้าแล้วก็บริษัทนะผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะเกิดความมั่นอกมั่นใจอย่างแน่นอนเนาะครับอันนี้คือระบบของเราครับที่เห็นเป็น background อลังการ <laughs> นะระบบการทำงานครับเรามีระบบช่วยทีมเนาะ ครับทีนี้เดี๋ยวมาดูตรงนี้สักนิดหนึ่งนะ ถ้าเราไม่ตัดสินใจเนี่ยจะเสียอะไรบ้างนะครับนะวันนี้เนี่ยแน่นอนครับ เรามีเพื่อนนะเรามีญาตินะเรามีพี่น้องเรามีคนรู้จักนะครับนะไม่ว่าจะในทางสายโลหิตนะหรือจาก เพื่อนจากเฟซจากไลน์ในปัจจุบันนี้ก็ตาม ถ้าวันนี้ท่านฟังนะแล้วท่านไม่ตัดสินใจอะไรสักอย่างเดียวเลยนะครับ ท่านเสียแน่ๆครับ เพราะว่าเพื่อนญาติพี่น้องเราเขาก็ทำเกษตรก็มีถูกไหมนะเขาก็อยากดูแลสุขภาพก็มีอยากมีอาชีพเสริมก็มี ถ้าวันนี้ท่านไม่ตัดสินใจถ้าเกิดว่าเขาไปทำที่อื่น บริษัทอื่น หรือทำบริหน้ากับคนอื่น คนที่เสียโอกาสก็คือตัวท่านเองและก็ญาติพี่น้องท่านด้วย แทนที่จะมาทำด้วยกันก็ต้องไปทำกับคนอื่นถูกไหมครับอ่ะแต่วันนี้เราตัดสินใจแล้วนะเราจะชวนญาติชวนพี่ชวนน้องมาทำด้วยกัน แน่นอนครับ สิ่งที่เราจะได้นะก็คือทั้งเรื่องรายได้นะวินวินเนาะด้วยกันทั้งพี่ทั้งน้องทั้งญาติของเรา ถ้าวันนี้เราช่วยพี่น้องเราทั้ง3สายให้เติบโตให้สำเร็จนะเหมือนกับเรานะมาสายละ8คะแนนทั้ง3สายตามแผนการตลาดนะจะมีรายได้วันละนะ 6,000นะถ้าคูณ30วันนะก็เดือนละ 180,000 บาทต่อเดือน นะครับนี่คือโอกาสนะแล้วก็ทางเลือกนะมี3โอกาสนะครับสำหรับพี่น้องเพื่อนๆสมาชิกนะทั้งใหม่เนาะแล้วก็ท่านที่กำลังสนใจจะตัดสินใจอยู่ณตอนนี้นะครับนะสามทางเลือกคืออะไรบ้างหนึ่งนะสมัครใช้สินค้าราคาทุนทั้งโสมแดงและก็สุขภาพเนาะที่ท่านเคดีผู้รัฐท่านคุยให้เราฟังเนาะ เห็นแล้วน่ากินน่าใช้และโสมแดงก็น่าใช้จริงๆนะครับแล้วก็ข้อ2นะสมัครมาเพื่อทำเป็นอาชีพเสริมและตอนนี้นะไม่ใช่อาชีพเสริมแบบธรรมดาเราสามารถ work from home ได้นะทำงานที่บ้านก็ทำได้สร้างอาชีพได้เนาะมีได้2ทางนะจากงานประจำนะถ้าเข้าใจง่ายคือเป็นพาร์ทไทม์ไปคู่กับงานประจำมีได้2ทางข้อที่3โอกาสที่3ก็คือสมัครทำธุรกิจเลยเอาละมองเห็นโอกาสและทำเป็นธุรกิจเลยก็ได้ครับเพราะคนที่ร่ำรวยทุกวันนี้ไม่ได้ทำอาชีพเดียวถูกไหมครับนะทำหลายอาชีพเราก็มีรายได้หลายทางหลายธุรกิจเช่นเดียวกันครับวันนี้1คนตัดสินใจหลายคนโชคดี และสำหรับเป็นโปรโมชั่นนะพิเศษในช่วงโควิด -19 นี้เนาะนะที่เห็นเนี่ยครับก็คือชุดโปรโมชั่นนะมีหลายชุดนะครับผมก็อยากให้ดูสักนิดนึงนะมีหลายชุดนะครับแต่ผมให้มาดูชุดเดียวเนาะท่านไปเลือกได้นะครับถ้าสงสัยก็ติดต่อสอบถามคนที่เชิญคนที่ชวนท่านมานะชุดนี้ก็คือ work from home ทำงานที่บ้านนะเพียงแค่ 1,000 นะ900นะ80 บาทเท่านั้นเองนะก็สามารถเริ่มต้นธุรกิจได้แล้วถ้าเป็น VIP ก็คูณ4ชุดเข้าไปนะครับเนาะก็สามารถเริ่มต้นได้แล้วนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับนะแล้วก็ในส่วนของการทำธุรกิจนะแน่นอนครับวันนี้เนี่ยนะผมเองเนี่ยนะถ้าเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะผมไม่ตัดสินใจนะสิ่งที่ผมพลาดคือโอกาสอย่างแน่นอนนะคงไม่มาถึงทุกวันนี้นะครับเนาะหนึ่งคนตัดสินใจหลายคนโชคดีเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าถ้าผมไม่ตัดสินใจในวันนี้นะครอบครัวผมก็คงจะ ลำบากนะในเรื่องของทั้งรายได้นะ วันนี้เราตัดสินใจเราได้มีโอกาสนะทำธุรกิจพอลีน่ามา10 กว่าปีที่แล้วนอกจากว่าครอบครัวเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะแล้วก็มีทีมงานของเราหลายๆคนนะที่ทำธุรกิจด้วยกันมาก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับนะการตัดสินใจในวันนี้แน่นอนครับเนาะในห้องประชุมในทุกที่ครับนะถ้าวันนี้ตัดสินใจทำกันหมดประเทศนะมันก็คงไม่ใช่อย่างนั้นต้องไหมครับแน่นอนครับมันเป็นในเรื่องของมุมมองอยู่แล้วเนาะบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบแต่วันนี้ท่านฟังทั้งหมดใช่ไหมครับนะแน่นอนครับนะถ้าท่านตัดสินใจทำนะมีโอกาสสำเร็จอย่างแน่นอนจะสำเร็จมากหรือสำเร็จน้อยนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่การลงมือทำนะแต่ถ้าไม่ตัดสินใจนะตัดสินใจไม่ทำเลยเนี่ยนะมันก็ไม่มีโอกาสที่จะสำเร็จเนาะยังไม่รู้เลยว่าพอลีน่าคืออะไรยังไงลองตัดสินใจดูนะครับนะแล้วก็ในส่วนของ ทีมงานของเราเนาะที่หรือว่าผู้